ตามที่นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการรักษาความสะอาด และการจัดพื้นที่ศาสนสถานในเขตเมืองพัทยาของทุกศาสนา ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อขจัดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานที่สำคัญสำหรับประชาชนเมืองพัทยา โดยที่ผ่านมาตัวแทนเมืองพัทยาได้ดำเนินการลงพื้นที่ร่วมกับประชาชนจิตอาสาทำความสะอาดวัดวาอารามต่างๆไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม มีรายงานว่านายภาสกรอยู่สมบูรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา พร้อมเจ้าหน้าที่เมืองพัทยา และทีมงานจิตอาสา ได้ลงพื้นที่ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบของโบสถ์เซนต์นิโคลัส พัทยา โดยนอกจากจะกระจายกำลังกันกวาดพื้น และจัดการสิ่งสกปรกรกรุงรังแล้ว ยังได้นำรถน้ำมาฉีดทำความสะอาดบริเวณโดยรอบของสถานที่ เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคด้วยเช่นกัน นายภาสกรอยู่สมบูรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาเปิดเผยว่า นโยบายให้ความสำคัญเรื่องความสะอาด การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา ได้สั่งการ ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้ดำเนินการในส่วนของวัดวาอารามต่างๆแล้ว จึงได้มาทำความสะอาดในส่วนของคริสตศาสนสถานซึ่งโบสถ์ก็ถือเป็นสถานที่หรือศูนย์รวมจิตใจของชาวคริสต์ในพัทยาจำนวนมาก ก่อนจะได้ลงพื้นที่ทำความสะอาดในศาสนสถานอื่นๆอีกต่อไป <laughs>